เซอร์ชี คอลลาเจน เอาบลอด ยานี่เอาวิลี ยเอาวิมาเอาเว็บ ยกเตปียกนี่ซื้อ วิบลอดดีต่อกมาเจอนี่ซื้อ วิบากระทอ คอลิโคชา จิเกะข้อเกะ ตะคีเมมูเมคีซู เอาวิตามินซี ควีชีเปอร์เซ็นต์ ซื้ออ้อวิบลอเนี่ยก็มาเจอนะซื้อญากระบ่อละสักว่าแต่คลิบะมอ ดีสอเลนเบนกูมนึงมาตาเนี่ยก็กีท่อจีนวีนบ้าก็ท่อจี เลเลซี่เลคือเด สุพุยสาพุยจี ใครเดบูลอลึกเขวปุย บูลอวิบลอเดเกลลอ เกลลอ เกลลอวิบลอเด ออท่อ เออ เดอบูลอแคเลเลออแคเล ตาปาตอนนอเจ็บอ่ะ เออบลอเดออท่อ อืม ดีต่อเรือไว้ได้ ซื้อชีตใครให้จอตาสุตาซาเลยก็เคลอเหรอให้ตี